เป็นไรเนาะ
วันนี้เรา อย่างนี้ ทำปลาสลิดทอดกับกับอหย่างกับอ้วน
เพรากะเพรากะเพรา
กะเพราเห็ด กับ คะน้าน้ำมันหอยเด้อ
เราเฮีย
โจน้ำมันน้ำมันใหม่แล้วเนี่ย เราจะไฟแดงก็ต้องคอยตัวนี้
โอ้ยคนขาดน้ำนิดนึงวะ
ในตู้เย็นนะอ้วน
ฮะ
ในตู้เย็น
ก็หนาเสียจะต้องขาดน้ำนิดนึง น้ำไม่ไหว เฮ้ย ขาดไม่ไหว
โอ้ย
แซ่บบ่ไหวเมื่อกี้นี่ น่าสนใจบ่เมื่อกี้น่าสนใจวะ ฮะ
หืม
น่าสนใจบ่เมื่อกี้นี่
ได้อยู่ได้อยู่ ต่อไป กระเพราเห็ด
อืม
อิหยัง
น้ำลงไปกลางมานึงวะ
อิหยังดอก เห็ดก็ทำเหมือนกันเลยเพราะว่าเห็ดมันสุกง่าย อืม ข้างล่าง ระว่างไว้โซโปกอีกกันเขาว่างไว้เนี่ยดีแล้ว
ไป วันของดีไปเขาอ่ะ
เออ พัดไปก่อน มาบังฉันทำไมวะ น้ำมันหลายเกินไปป่ะนะ พูนน่ะ มีการเททิม
เอ้ามันก็หลายเนาะ
กะกะก่อนสิใส่ติล่ะโจเบิ่ง ซื้อน้ำมันมาสองสองมื้อเบิ่งเหลืออยู่ครึ่งขวด
โอ้ยใช่
เออน้ำมันเปิดสองมื้อเหลืออยู่สองครึ่งขวดน่ะ
ไม่ใช่ไหวที่เราอ้วน ใช่ที่เราอ้วนเลย ใช่ป่ะ
บ่ ผัดกะเพราแม่โจโอ้ย
โอ้ไก่ใส่มันเป็นอยากเห็น ใส่ก็อยากได้คันได้ออย
<laughs>
อย่างว่า
ผัดกะเพราบ้านอ้วนบ่ใส่เต้าเจี้ยว โจ อันนี้เนี่ยปิดแก๊สแล้วบ่
ออย
ฮะ
ประภัสสรเมื่อกี้ที่เราใส่ไม่ใช่เต้าเจี้ยวนะครับ
บ่อ๋อซีอิ๊วขาว นี่แหละมีการปิดแก๊สไว้
เออ อ้วนยากอหย่างวะ ฮะ
น้ำมันหอยบ่พอ
ฮะ ไก่ นี่คือพ่อ ถ้ามากะจะใส่ดีเนาะ เอ้า นี่ก็รู้สึกสิวะ ฮะ
ไม่ไม่บังขึ้นล่ะ ไหนมีคนดูแกจนได้เนาะ
ย่านย่านด้วย
กะเพราเห็ด
เขาควรที่สุ่มตามที่สนุกเลย อ้าวหนังไม่คือออกว่าออย เฮ็ดพี่หน้าไม่หนีเขาบ้างนี่ เอาอุ่นก็ซิมมันก่อนนะ
น้ำล้น <laughs> น้ำล้นปิดน้ำนะ
อันนี้ มันเห็นว่ามีรสชาติอ้วน
เทเลยเทน้ำใส่เลย
หลายผดนะ
บ่บ่หลายเฮาบ่มีแนวมีน้ำได้โจ
อืมแล้ว
อีโจแหม
แล้วไปเอานะใส่แล้ว อ้วนบ่เป็นอ้วน
หือ
เอาเอา เอา ไปว่าเนี่ยเขาเนี่ย
อิหยัง
พักมีทางแล้ว อะไรว่าว่าหมอกับพ่อเขาก่อน ว่าเฮ็ด